อำเภอโพธาราม ไม่มีใครดังไปกว่าเขาแล้วกับหมูหันตอนนี้อ่า นี่ โอ้โห อืม สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับตื่นมาเช้าๆอย่างนี้นะครับผมก็มีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดื่มกาแฟอย่างน้อยวันละสองแก้วนะครับยิ่งตอนเช้าๆเนี่ยต้องดื่มให้ตื่นไปเลยผมดื่มนี่เลยนะครับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้านะครับเพราะว่าเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเนี่ยเข้มถึงใจเต็มรสกาแฟคั่วเข้มแล้วลุยต่อครับส่วนใครที่บอกว่ากาแฟเข้มรสชาติดีไม่ได้เนี่ยไม่จริงนะครับเพราะว่าเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเนี่ยของเขาหอมเข้มกลมกล่อมมากๆเลยฮะพอดื่มแล้วนะครับมันก็มีแรงไปทำอะไรอะไรต่อได้นะครับวิธีทำเขาก็ง่ายนิดเดียวเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่าส่วนใครที่อยากลองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น Shopee Lazada ไปลองดูกันนะครับ หอม เข้มมากฮะอย่างที่บอกนะครับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเนี่ยเข้มถึงใจเต็มรสกาแฟคั่วเข้มแล้วลุยต่อเดี๋ยวไปลุยถ่ายคลิปต่อกันที่ราชบุรีวันนี้ผมจะพาไปแดกหมูหันเจ้าหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจ้าที่ดังมากในราชบุรีในตอนนี้นะครับไม่มีใครดังสู้เขาไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าเป็นระฆังหรือเปล่านะครับไปเราไปที่ราชบุรีกัน ลุยต่อ มาถึงที่ราชบุรีแล้วนะครับกับอำเภอโพธารามไม่มีใครดังไปกว่าเขาแล้วกับหมูหันตอนนี้บังโจ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนไหนวะบังโจ้
คนไหน
นี่ดิปะโทจำไม่ได้นี่
เอา นี่ใครอะ
พี่แจ๊บไง
แจ๊บไหนฮะ
เฮ้ย
เอาอันนี้แจ๊บเจ็ดเสมียน
อ่าใช่
นี่โจ้โพธาราม
อ่าใช่
แล้วข้ามอำเภอมาได้ไง
อำเภอเดียวกันครับ
ข้าม
อ๋ออำเภอเดียวกัน
อำเภอเดียวกัน
ใช่เจนเสมียนอำเภอโพธารามหน้าครับ
อ๋อเหรอวันนี้พี่แจ๊บชวนมากินหมูหัน
ใช่
บังโจ้ อ่ะพูดสิพูด
อาวุธอ๋อ
นึกนึกไม่ออกไง
ออกดี
ไม่มัวทำไมมองแต่หมูอ่ะ
ก็อยากกินเนี่ย
ปกติไม่ได้มองหมูเลยมองแต่หนู มองแต่อะไรพวกนี้ป่ะ เงียบ
เงียบไปเลย
หมดมุก
หมดหมดมุก
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่แก่ลงเยอะนะแต่ก่อนเนี่ยพี่ต้องสวนผมแบบว่าทันทีเลยนะ
ใช่เหรอ เออเดี๋ยวหัวสมองมันแย่แล้วมันไข้ด้วยฉีดวัคซีนมา
โอ้ใกล้แล้วเนี่ยดูดิใกล้
ไม่ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ใกล้จะตามลุงใหญ่ไปแล้วนะ
โอ้ไม่ตามแต่ใหญ่ไปก่อน
ไม่ตามนะอ๋อวันนี้มาที่โพธารามมหาโจ้นี่เขาก็ชวนมาแดกหมูหันในบรรยากาศที่แบบว่าเป็นแคมปิ้งแคมปิ้ง
ริมน้ำ
ได้ ได้ข่าวว่าหมูหันเดี๋ยวนี้ของโจ้นี่พัฒนาไปถึงส่งไปเป็นแคมปิ้งไปทำเองที่บ้านได้แล้ว
ได้เลยครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็เราก็จะมีอุปกรณ์ไปให้ครบเลยครับมีน้ำจิ้มน้ำหมัก
เออ
น้ำสีที่ทาแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีพวกไม้ไผ่พวกลวด
เออ
พวกน้ำมันพืชอะไรเงี้ยครับที่ที่ต้องเตรียมไว้
แล้วหมูให้เขาด้วยป่ะหมูอ่ะ
มีครับมีหมูให้
อ๋อ
<laughs> มีหมูให้
เห็นบอกไม่ไม่บอกหมูแล้วนี่เป็นหมูหันชื่อร้านบังโจ้
บางโจ้เออก็แปลกดีนะ
เฮ้ย มึงไปเหยียดเหยียดอะไรเขาเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่เหยียดไม่เหยียด
ทำไมแล้วยังไงทำไมชื่ออย่างงี้วะ
มันเป็นชื่อฉายาครับ
ฉายาไง
เพื่อนเรียกครับ เพื่อนเรียกว่าเนี่ยมันมีหนวดมีเคราหน้าเหมือนแขก
เออ
เพื่อนก็เรียกไอ้บังไอ้บังตั้งแต่เรียนนะครับ
บาง
อ๋อเพื่อนเรียกงั้นแต่เราเป็นไหม
ในในกลุ่มเพื่อนไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
เราเป็นพุทธ
เป็นพุทธครับ
อ๋อเป็นพุทธแล้วก็เลยจับพลัดจับผลูไงมาทำหมูหันแต่ก่อนทำอะไรมาก่อน
พุทธครับ ก็ เมื่อก่อนผมทำไอ้นี่ครับไฟฟ้าครับทำพวกรับเหมาเดินไฟตามตึกอาคารอะไรเงี้ยครับ
เออ
ครับ
แล้วอ๋อเฮ้ยแล้วมันยังไงมาไงแล้วมามาหมูหันยังไงวะมาทำกี่ปีเอางี้ง่ายๆผมเนี่ยเดินสายแดกหมูหันมา
แย่ครับ
เออ
เมื่อสองปีก่อนเนี่ยทำเป็นซีรีส์เลยเดินมาทั่วประเทศเลยไปหมดทุกที่ที่แม่งอะไรที่มันแตกต่างหรือว่า
ครับ
เออ
แปลกอะไรเงี้ยผมจะไปตามล่าหมูหันมาแต่โจ้นี่มาเปิดหลังจาก
เอ่อผมเปิดมาประมาณประมาณสองปีได้ครับสองปีเริ่มเริ่มก็ผมก็ติดตามพี่หม่อมเหมือนกันก็คือ
เปิดมากี่ปี สองปีก็ อืม
เราจะดูที่พี่หม่อมไปแล้วก็มา adapt เอา
อืมมาปรับปรุงเอาเออ
ตรงไหนอ่ามาปรับปรุง
เอาแล้ว
ดี
เอาใช่ครับ
แล้วโจ้มีร้านประจำไหม
มีครับผม
อยู่ไหนร้าน
อยู่บ้านสิงห์ครับ
อ๋อ
เข้าทางตลาดคลองหมาเน่า
เออ
อ๋อ
ใช่ครับ
นั่นคือที่บ้านเขาเขา
ที่บ้าน
อ๋
ทำที่บ้าน
ครับทำที่บ้านแล้วตอนนี้กำลังทำร้านด้วยครับ
อ
อ่าคือ
เป็นร้านนั่ง
อ๋อ
คือตอน
กิน
ดีดีดี
ตอนเริ่มแรกเนี่ยทำแล้วก็ส่งไปตามพื้นที่คือหั่นให้ให้เสร็จ
ใช่ใช่ครับ
เป็นหนังกรอบเป็นหมูสำเร็จรูป
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งให้แต่ตอนนี้เขาก็จะทำร้านแล้วที่บ้าน
ใช่ครับ อ่าเป็นร้านเลยครับ
เอาสูตรบ้านสิงห์อร่อยนะชอบ
อะไร
หมูเนี่ย
หมูหรืออะไรต้มเนื้ออะไร
ไม่ไม่หมูหมูหมูหันนี่แหละชอบ
อะไรบ้านสิงห์ หมูหมูหันบ้านสิงห์อะไรนี่เขาเพิ่งมาทำ มั่วแล้ว
จริง
เคยกินหรือเปล่านั่นมันต้มเนื้อบ้านสิงห์ที่เราไปอ่ะ
ไม่ใช่ไอหมูหันนี่แหละถามโจ้จริงไหมหมูอร่อยบ้านสิงห์จริง
มีเหรอ
ใช่ใช่ครับ
มีมีอ๋อมีคนทำด้วยเหรอ
อร่อยมาก อร่อย
มีครับ
ก่อนหน้านี้
โอ้ยเป็นสิบ
มีครับก็คือ
อ๋อ
ปีแล้ว
ดั้งเดิมเลยอะพวกผมจะเป็นแบบว่าฟาร์มหมูเยอะแถวบ้าน
เอออ่า
เวลา
หมูมาละหมู
นครปฐมนี่สมัยก่อน
อ่าลาดลี
น็อกหมูอะไร
นี่ฟาร์มหมูเยอะ
นครปฐมฟาร์มหมูเยอะแล้วของ
เออ
เออ
อาผมเขามีฟาร์มหมูเวลาเขามีลูกหมูเนี่ยเขาก็จะบอกเอ้ยเจ้าเอาหมูไปกินกันไป
เออ
เราก็
ก็เอาไปกินกันก็ไปทำกันเอง
เราก็มาย่างเล่นกันอะไรเงี้ยพอ
อืมใช่
เออ
ตอนหลังมีโซเชียลเรามาโพสต์ลงว่าเออ
อร่อย
ย่างหมูกินกันอะไรเงี้ยเพื่อนก็เอ้ยกูอยากกินคนนู้นก็อยากกิน
ตอนแรกก็คือยังไม่ได้ทำเป็นอาชีพ
เออ ใช่ใช่ครับ
อาศัยว่าดูคลิปพี่
เหมือน ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาปรับปรุงสูตรทำกินเองก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนหลังพอเริ่มไปโพสต์เล่นๆแล้วก็มีคนอยากจะมาสั่งกินบ้าง
อ่า ใช่ครับ
ก็เลยเริ่มเป็นร้านเลย
เริ่มทำอ่าเริ่มมันทำ
เริ่มสร้างแบบเออมีโซเชียลมีเพจเปิดเพจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำหมูขายเลย
ใช่ครับ
แต่ผมไม่ได้มาเลยนะต้องบอกก่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันหยุด season ที่จะทำไปแล้ว
จบจบ season พอดี
จบ season ผมแล้วผมก็เลยไม่ได้ทำต่อแต่ก็ได้ยินชื่อเสียงเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามีหลายช่องที่เขามากันเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ ใช่ เยอะเยอะมากครับ
น้องชายผมก็มานักกล้ามหมื่นแคล
เฮียยงเฮียยงเฮียยง
เอออ๋อเฮียยงเออ
ใช่แต่เขามาเขามาแบบมานั่งงี้ไม่ได้นะ
<laughs> ทำไม
ต้องมีสาวๆเสิร์ฟน้ำให้กิน
เฮ้ยแล้วแล้ววันนี้ทำไมไม่มีอ่ะ
อ่าวันนี้พี่หม่อมบอกว่าพี่หม่อมรักรักครอบครัวผมก็เลยไม่ได้เอามา
อ้าว เฮ้ยดูดิพี่แจ๊บทำไมมันพูดอย่างนี้วะ คอนเซปต์อะไรนะ
คอนเซ็ปต์กินหมูดูหมีขี่เจ็ตครับ
ดูหมีนี่คือดูนะนะ
<laughs> เดี๋ยวเหลืองนะเดี๋ยวช่องเหลืองนะครับ
ใช่ ไม่เป็นไรกูตูดเอา
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้กำลังจะทำที่บ้าน
ใช่ครับทำเป็นร้านทำเป็นร้านเลยครับ
เปิดเป็นร้านเลยร้านขายหมูนั่งกินที่ร้านได้เลยย่างเสร็จปุ๊บเสิร์ฟกินเลย
ใช่ครับ เสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลย
ดีมากก็ดี
เปิดแล้วยัง
ยังเปิดมกรา
ยังครับ มกราครับ
เมื่อกี้ไปแอบถามเมียเขามาแล้ว
โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง
อ่าเมื่อกี้
เออแล้วหมูเนี่ยเรามีตั้งแต่ไซส์กิโลขึ้นไป
ขายตั้งแต่สี่โลครับ
สี่โลขึ้นไปเลย
ใช่ครับ
สี่โลนี่ขายตัวเท่าไหร่
พันสองครับ
พันสองไม่แพงนะถูกนะต้องบอกก่อนว่าว่าว่า
อ่า
อ้าวแล้วนี่ไซส์อะไรเนี่ย
มันไม่แพง
อันนี้จะเป็นไซส์พันหกครับ
พันหกนี่กิโลฮะ
ประมาณเจ็ดโลครับ
เจ็ดโล คือต้องบอกว่าหมูหันเนี่ยในหลายๆที่หลายๆสไตล์เนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างกันไปบางที่เขาก็ใช้หมูเล็กบางที่เขาก็เลือกสายพันธุ์หมูบางที่เขาก็ใช้หมูใหญ่มันมีหลายสไตล์เพราะนั้นราคงราคาเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไป
ใช่ครับ ใช่ แตกต่างกันไปครับ
มันแล้วแต่ต้นทุนของใครแต่ว่าต้องบอกว่าร้านบังโจ้เนี่ยต้องถือว่าโด่งดังในโซเชียลมากๆแต่ผมไม่เคยมาเลยนะผมเพิ่งมาวันนี้วันแรกจริงๆแล้วก็อยากมาลองดูแล้วก็อยากมาช่วยน้องเขานะครับในการโปรโมทในการสร้างอาชีพนะครับไม่ว่าร้านไหนอยากให้ผมไปก็ติดต่อมานะแล้วของเรานี่มีทีเด็ดทีขาดยังไงสูตรเด็ดของเรา
ใช่ ครับ ของผมก็จะเป็นอยู่ที่น้ำหมักครับน้ำจิ้ม
น้ำอะไรน้ำแดงๆนั่นเฮลดูบอยป่ะน่ะ
<laughs> อันนี้จะเป็นสีครับผม
สี
อันนี้จะเป็นสีที่สำหรับทาหนังอ่านี่
อันนี้ทำไงอ้าวขั้นตอนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถามก่อนบางคนแบบเฮ้ยอย่างพี่แจ๊บไม่เคยทำหมู
เออ
อ่า
เออ
เคยจะทำหนูร้องมาก่อน นะคราวนี้อ่าสมมุติได้หมูไปต้องไปทำไงก่อน
ก็คือล้างทำความสะอาดก่อนอย่างแรกเก็บขนให้เรียบร้อย
อืมเก็บขนเก็บยังไง
ก็ใช้มีดโกนครับ
อ๋อขูดขูด
ใช้มีดโกนขูดขูดเอาใช่ครับ
ผมไม่ใช่แว็กเอาไงไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแบตเตอรี่ถ่ายอย่างก็ได้นะป๋า
แว็ก
โอ้ย
แว็กเอา
อ้าวแล้วยังไงต่อฮะล้างเสร็จแล้ว
ล้างเสร็จแล้วก็เตรียมไม้ไผ่ครับหรือว่าใครที่บ้านอาจจะมีเหล็กย่างอยู่แล้ว
เออใช่
เออ
อ่าอาจจะทำเหล็กเสียบไว้แล้วก็เสียบได้เลย
อืม
มัดได้ตามสไตล์เลยครับใครจะมัดซ้ายมัดขวายังไงก็ได้ขอให้มันอ่าให้มันกลางได้ครับ
ก็ขอให้ให้เขามันมันมัน มันผึ่งอ่ะให้มันกลางเงี้ยนะทำไงต่อ
ใช่ครับ ก็จะเป็นการทาสีครับ
ทาสีไอเฮลดูบอยเนี่ยนะ
อ่าก็ใช้ อ่าให้เฮลบอยตัวนี้เลยครับ
ไอ้ไอ้สีแดงเนี่ยนะ
ใช้สีตัวนี้เลย
โจ้ทานแล้วเป็นสีส้ม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสีส้มครับ
เออเออก็คือจะมีขวดนี้คือขวดนี้ขวดขวดน้ำแดงเนี่ย
ใช่เป็นขวดนี้ครับขวดสีส้มนี้
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฮลดูบอยเขาเป็นน้ำที่เขาผสมสีอาหารแล้วก็สมุนไพรอะไรของเขาสูตรของเขานั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เราก็ทาทั่วตัว
ถ่ายทั่วตัวครับเพื่อความสวยงามครับเพื่อความ
อ่าเสร็จแล้ว
เพิ่มความ
สวยงาม
เพื่อให้สีมันสวยสี
สวยงาม
ใช่ครับใช่ครับ
มันขึ้น นะแล้วก็เริ่มหันเลย
ครับเริ่มหั่นเลย
อ่าแล้วเตาเตาอะไรก็ใช้อย่างนี้ได้ก็ไม่มีเตาบางคนก็บอกเฮ้ยต้องเป็นเตาย่างหมูเปล่า
อ่า ใช่ครับเอาก่อแบบนี้ก็ได้ครับแล้วอิฐบล็อกกั้นกันลมนิดนึง
สังกะสี อืม ได้หมดเออ
ได้หมดครับหรือว่าถ้าไปแคมปิ้งในป่าก็ก่อกับพื้นเนี่ยครับเพราะว่า
อืม
เราย่างกินเองอยู่แล้ว
ใช่
หมูหันเนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของเขาคือเนี่ยฮะมันจะหันไปหันมาหันซ้ายหันขวาคือมันจะพลิกไปพลิกมาเนี่ยแหละเพื่อให้มันแบบคือมันต้องเฝ้าอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
คือมันจะปล่อยเลยไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้
ปล่อยเลยไม่ได้เดี๋ยวไหม้ครับเป็นการ
พอได้ที่เนี่ยได้ที่นี่คือยังไงเอาหนังก่อนหนังกรอบก่อน
ถ้าหนัง หนังกรอบแล้วเราทาน้ำมันครับเป็นน้ำมันพืชธรรมดาใช่ครับ
ทาที่หนัง อ๋อเพื่อให้มันขึ้นเงา
อ่าใช่ครับ
ทาทาคราวนี้มันก็จะเริ่มกรอบแล้ว
ใช่ครับทีนี้เราก็เริ่มไล่ไฟแรงได้แล้วเราก็
อ่า อ่า
แต่นี่พี่ว่า
เติมถ่าน
ขั้นตอนนี้ยากกว่าโจ้กว่าจะสุกเนี่ย
อันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ใช่ ถ้าเป็นเตาที่ผมหั่นที่บ้านอ่ะหนึ่งตัวใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง
เออ
อันนี้อาจจะอันนี้อาจจะสองชั่วโมง
นานหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้คุมไฟไว้
นานหน่อยครับ ใช่เราไม่ได้คุมไฟเราไม่มีเตาที่ว่ามันเป็นที่บังอ่าใช่ครับ
อืม เตาหันหมูอ่ะคือมันไฟมันไปทั่ว
ไฟมันทั่วมัน
ความร้อนมันไปทั่วหมดมันคุมยาก
ใช่บางทีลมมันมาอะไรเงี้ยมันก็พัดไป
ก็พูดง่ายๆมันต้องใช้เวลา
ใช่มันต้องใช้เวลา
แต่มันก็ใช้เขาเรียกว่าใช้ฝีมือด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับคือมันต้องเฝ้าอ่ะ
ต้องใจเย็นด้วย
ต้องใจเย็นใช่ไหมเออ
ใช่ครับใจร้อนใส่ไฟบูบบูบบูบลุกอย่างเดียวคือมันมันไหม้ครับ
ไม่ มันไม่เหมือนไก่ไก่อบฟางไก่อบปี๊บอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้ากลางแจ้งเงี้ยคุณก็ต้องนั่งไปเรื่อย
ใช่ครับ
จิบน้ำชาไปเรื่อยๆใช่ไหม
จิบน้ำชาไปเรื่อยๆครับ
น้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยอะไรเงี้ยใช่ไหม
เชิญหม่อมคนเดียว
เอ้ยวันเดี๋ยวหลังจะมาขโมยเอาไปกินนะวันนั้นขโมยไปสองขวดอ่ะ
ขวดครึ่ง
น่ะเห็นไหมอ่ะ
พอเราย่างเสร็จจนเสร็จเป็นขั้นตอนการทาน้ำหมักน้ำหมักก็จะเป็น
สีดำๆหน่อย
อาสีดำๆมีมีมีพวกกระเทียมพริกไทยอยู่ข้างใน
อ
สมุนไพรเดี๋ยวเดี๋ย
สมุนไพร
๋อ
วจะติดติดป้ายบอกให้ว่าน้ำอะไร
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีป้ายบอกให้อันนี้เดี๋ยวลองให้ให้มาดมดูก่อนครับ
อ้าวทาที่ไหนนี่
อย่าไปกินก็ได้
อืม อืมกลิ่นหอมนะ
ใช่ครับ
อืมฮะหอมนะ
อืม
อ้าวเสร็จแล้วเอาน้ำหมักนี่เราทาตรงไหนอะ
ทาตรงเนื้อครับชายโครง
เนื้อ อ๋อซี่โครงอันนี้หลังจากที่ได้หนังแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ได้หนังได้เนื้อที่มันสุกพอดีแล้ว
อืม
เราก็ทาน้ำหมักแล้วก็ย่างต่อไปอีกสักประมาณยี่สิบนาที
อ่า ยี่สิบนาท
อ่าให้น้ำหมักมันสุก
ี อื
แล้วก็มันก็จะได้กลิ่นเข้าเนื้อ
ม เข้าเนื้อ
ใช่ครับถ้าทาก่อนนะผมมันทาได้ครับแต่มันจะดำมันจะ
มันจะไหม้มันจะไหม้มันจะไหม้
ดำมาดิ
ไหม้หมด
สีไม่สวย
สีไม่สวย
ใช่
อ่ามันต้องทาทีหลังก่อนขึ้นไอ้พวกน้ำหมักเพราะว่า
ใช่ครับ ต้องทาก่อนขึ้น ใช่ครับ
พวกเครื่องสมุนไพรต่างๆเนี่ยเวลามันโดนความร้อนแล้วเนี่ย
ใช่ครับมันจะ
สีมันจะเปลี่ยนแล้วก็รสชาติมันก็จะเพี้ยนด้วยแล้วเดี๋ยวถ้ามันไหม้นะมันมันจะขม
มันจะเปลี่ยน ใช่
ใช่ถูกต้องไอ้บอมไม่รู้ทุกอย่างเลย
นะ อืม อ้าวก็เป็นหม่อมอะไรล่ะ
อ๋อถนัดแดก
ถนัดแดกนะฮะ
อ่าใช่ครับ
เออใช่ใช่
เออ
อย่างอย่างอื่นไม่ถนัดครับถนัดแดกอย่างเดียว
เนี่ยเนี่ยถนัดอะไร ถนัดอะไร
ถนัดแดกเหมือนกันแหละแม่
เฮ้ยเมียไม่ดูหรอก
ไม่ได้เอาดูดูทุกตอน
เหรอ <laughs> ไม่กล้าพูดเลยพอหลังไมค์ทีไรเนี่ยกูเห็นแรดจังเลยแหม อ่ะเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก จริงๆก็โกโกหกกันแหละ
เสร็จแล้ว
ไอตัวนู้นมันยังย่างไม่เสร็จแต่นี่ทำไว้แล้ว
ตัวนี้ทำไว้ก่อน
ขี้เกียจรอพี่แจ๊บบอกว่ารีบเดี๋ยวจะไปหาเด็กไม่ทันไอ้นี่แม่น้ำอะไรเนี่ยแม่น้ำอะไร
ใช่
แม่น้ำแม่กลองครับผม
อ๋อแม่น้ำแม่กลองไอ้
ไหลมาจากเมืองกาญ
คราวนี้แหม ไหนหนังโอ้โห แล้วต้องไงก่อน
แล้วผมตัดเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
ได้ครับของผมจะไม่
เอาเลย
อ๋อ
ได้ใช้มีดผมจะใช้กรรไกร
อ๋อ
นี่ครับ
โน่หนังกรอบอะ
อ่าอ่านี่ โอ้โห โอ้โหเป็นแผ่นเลยนะ อ๋ออันนี้ได้กินได้ทั้งเนื้อทั้งหนังไหม
ใช่ครับทั้งตัวเลยครับ
อืม
เนื้อจะสุกหมดเลย
ใช่แต่หมูหันมันก็มีหลายแบบผมไปที่ต่างประเทศมาเมืองจีนบางทีเขาก็มีแบบว่าให้กินหนังก่อนแล้วก็เดี๋ยวเนื้อเขาก็จะไปทำอย่างอื่นแต่ว่าคนไทยจริงๆแล้วเราเรานิยมที่กินทั้งเนื้อทั้งหนัง
เหมือน
ใช่ครับ
แบบนี้
ทั่วไปเหมือนทั่วไป
อ่าแต่ก็มีหลายหลายรูปแบบแหละหมูหันก็แล้วแต่คนชอบว่า
ใช่
จะชอบแบบไหน
ชอบสไตล์ไหนครับ
กินแบบไหน
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์บ้านๆ
นะ มันบ้านแบบ
กินวงเหล้า
แบบแบบบ้านสิงห์
ใช่แบบบ้านสิงห์ครับ
นะก็เป็นหมูหันไทยต้องเรียกว่าเป็นหนังเรียบนะครับหมูหันเนี่ยมันก็มีหลายแบบมีหนังเรียบมีหนังเม็ดงาอ่าน้ำจิ้มอ้าวมีอะไรมั่งซีอิ๊วหวาน
ใช่ครับ ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ซอสสีหวานครับ
กับซีฟู้ด
อันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดครับ
อืมมีสองแบบนี้ให้ไปเลย
ให้ไปเลยครับ
รวมหมูด้วยนะอยากให้พี่ชิมตรงไหนก่อน
ใช่ครับ ต้องชิ้นนี้เลยครับ
อ้าวให้ผู้ใหญ่ก่อนนี่
อืม ครับผม
คนนี้เลยอ้าวจิ้มอะไรฮะจิ้มอะไรฮะ
อันนี้ผู้ใหญ่ครับ
จริงอย่างที่พอ
อ่า
อ่า
นี่ เป็นไง
อร่อยมากชอบมานานแล้วบ้านสิงห์เนี่ย
โอ้โห
อืมครับผม
อวยไส้แตกเลยนะ
เรื่องจริง
อืมราชบุรีด้วยกันนี่นะเอ
<laughs>
ออันนี้ของพี่นะ
ใช่ครับเมื่อกี้ผู้ใหญ่แล้วตอนอบอบตบ้าง
อร่อยนะ
นี่อันนี้เดี๋ยวผมจะลองก่อนเลยเจ้าหนังนะฮะมีติดเนื้อนิดหน่อย
ใช่ครับแล้วก็จะมีน้ำหมักที่ผมทาไว้อ่า
อ่าน้ำหมักที่เราทากันไว้เมื่อกี้นี้ตอนย่างแต่ว่าต้องบอกก่อนนะตัวเนี้ยเราไม่ได้มาย่างไฟร้อนๆอันเนี้ยเขาย่างไว้นานแล้วมันอาจจะไม่ได้กรอบแบบว่ากรอบแบบฟันหักฟันแตกได้
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับอันนี้อ่ะ ใช่ครับ
หมูหันเนี่ยมันก็มีแค่กรอบกับแข็ง
เอาลองดิ
ใช่ครับ
มีสองอย่าง
กรอบลองเถอะ
พูดก่อนเด้ให้คนดูคนดูเขาเข้าใจ
กินแล้วรู้แล้ว
ไม่ใช่จะรีบแดกรีบแดกอ่ะ
นี่กินแล้วรู้แล้วกรอบเราไม่
นะ
อ่า
เชื่อ
ดูเฮ้ย
อวยอย่างเงี้ยเรียกอวยไส้แตกเลย
โอ้เออเนี่ยแบบเนี่ยคน คนราชบุรีนะต้องรักกันต้องรักกันนี่แหละคนไทยด้วยกันก็ต้องรักกันไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ต้องรักกันเพราะเราคนไทยเหมือนกันนะครับ
<laughs> คนราชบุรีด้วยกันใช่ครับต้องรักกันครับต้องรักกัน
อืม ก็ถือว่าหนังบาง
ใช่ครับ
นะถามว่ามันยังไม่กรอบสู้เท่าของใหม่หรอก
ใช่ครับ
แต่เนี้ยมันหั่นไว้นานแล้วหั่นไว้นานแล้ว ฮะ
เห็นไหมกรอบอร่อย
ก็ก็ยังได้อยู่
ใช่ครับ
ถือว่านี่หั่นไว้สักสองชั่วโมงได้มั้ง
สองชั่วโมงได้แล้วครับ
อืมก็ยังพอได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นหั่นใหม่ๆนะขึ้นมาจาก
ใช่ครับ
โอ
เตานะ
ใช่ครับ
้
อืมต้องแข็งกว่านี้
ต้องแข็งกว่านี้ครับ
อืม
ต้องร้อนๆถ้าร้อนๆจะอร่อยกว่านี้
ธรรมดาธรรมดา
อ่าธรรมดาของร้อน
ธรรมดา
ร้อนก็คือเป่าอีกอ่ะ
<laughs> แล้วกินร้อนทำไม
แต่บางอย่างบางอย่างก็ไม่ต้องร้อนอย่างเนื้ออย่างเงี้ยสเต็กเนี่ย
แม่
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ต้องพักเนื้อก่อนอ่ามันก็มีหลายแบบ
นี่ผมเห็นพี่หม่อมชอบกินตรงนี้อ่าช่วงท้องครับ
ไหนไอ้นี่ช่วงท้องนี่ช่วงท้องนี่อร่อย นี่ช่วงท้องนี่เนื้อมันจะนุ่ม
อ่าขอบคุณมากผม
เนื้อมัน
ใช่ครับ
ชอบ
จะนุ่ม
เนื้อมันจะนุ่มมาก
จิ้มไอ้นี่
เออเนื้อมันจะนุ่มช่วงท้องเนี่ย
อ่า
แล้วก็ จะติดเครื่องเทศเยอะ
ใช่
ช่วงท้องอ่ะ
ช่วงท้องเพราะเราเราเราเน้นทาตรงนี้เลย
อร่อย
อืมต้อง
ใช่ครับ
รสชาติเยอะเพราะว่าเครื่องเทศเขาเนี่ยเป็นเครื่องเทศแบบสไตล์ไทยๆ
ใช่ครับ
ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยอะไรเนี่ย
อ่า
ชัดเลยแล้วก็เป็นซอส
ใช่ครับอันนี้เนื้อเนื้อเนื้อที่สุกแล้ว
ที่เขาอืมเนื้ออ่ะลองหนังไปแล้ว
อันนี้จะเป็น
เนื้อล้วนนะเดี๋ยวผมเองเนี่ยก็จะทำ crispy pig เหมือนกันอยู่ที่สวนตามใจปรารถนาเดี๋ยวโจไปชิมของพี่บ้าง
อืม ได้ได้ครับ
ผัดกันชิม
พาดกันชิม
เออ
อ่าเดี๋ยวเผื่อผมทำช่องเลยผมก็ไปเที่ยวหาพี่
มาเลยมาเลยยินดีเดี๋ยวน้องก็จะทำช่อง
ได้ได้ครับ
YouTube ด้วยผมยินดีสนับสนุนช่องนะฮะ ก็
ครับผม
วันนี้ถ้าคนดูเขาอยากสั่งซื้อสั่งทางไหนฮะ
ก็มีเพจครับเพจชื่อว่าร้านหมูหันบังโจ้นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมก็หมูหันบังโจ้
อืม
แล้วก็เบอร์ติดต่อครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับ
อืมหน่อยทำช่อง YouTube ด้วย
ใช่ครับ
ชื่อ
หมูหันบังโจ้นี่นะครับ
ทำช่องเกี่ยวกับอะไร
ก็เป็นช่องกินหมูหันอะไรเงี้ยครับ
จะทำแดกหมูหันอย่างเดียวเหรอ
เชิญ ไม่ครับเชิญเชิญแขกรับเชิญมากินหมูหันที่บ้านอะไรเงี้ยครับอ่าอาจจะเป็น
อ๋อ ก็คนคนดังเชิญคนดัง
ใช่เชิญคนดังอาจจะเป็นสาวๆ
อ่า
อะไรเงี้ยเดี๋ยวรอชมดีกว่าครับ
อ้าว
ตอนนี้ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออก
เขาไม่ชวนบ้างอ่ะ ไม่ดังพอใช่ไหมเนี่ย ฮะพี่เขาชวนมาเราไหม
เดี๋ยวร้านเส้นผมเชิญอีกรอบนึงครับ
คนแรก
ไม่เวลาสาวมาพี่เขาชวนเราป่ะ
อ๋อ ได้ครับ
ชวน
ชวนเหรอ
เอาแบบไม่ต้องจับเองนะครับมีสาวป้อนอะไรอย่างเงี้ย
บอกล่วงหน้านะ เดี๋ยวให้เมียกลับบ้านก่อน ให้เมียกลับต่างจังหวัดฝากด้วยกับน้องชายผมแล้วก็พี่ชายผมอันนี้เปิดช่องเขาด้วยป่ะ
ครับ
ไม่เปิด
เฮ้ย
ตามหม่อมอย่างเดียว
เออมาราชบุรีต้องเจอเขาเดี๋ยวหลังชวนเขาไปด้วย
ใช่ ใช่ครับ ได้ครับ
นะตอนเปิดร้านนะเดี๋ยวพี่มาต้องชวนพี่แจ๊บมาด้วย
ได้ครับ บ้านอ่าบ้านผมเป็นแนวแบบพูลวิลล่ามีสระน้ำมีอะไรเงี้ย
โอ้โห เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
หรูหรู
อะไรเนี่ย
ข้างบนมีดาดฟ้าไว้นั่ง
เกินไป โอ้ยหรูเกินไป
ไม่ว่ายว่ายไหวไหมเราอะว่ายไหวไหมไม่ไหวนะดูอย่างเดียวก็พอเนาะ
ไม่ไหว ไม่ไหวเออ
เออดูอย่างเดียวก็พอ
ดูอย่างเดียว ตามหม่อมอย่างเดียวผมแล้ว
เออก็เดี๋ยวคราวหน้าเราร้านเขาเปิดน้องเขาเปิดเดี๋ยวเราจะมากันใหม่กับพี่แจ๊บเจ็ดเสมียน
ใช่ครับ
อ่าวันนี้สวัสดีครับขอบคุณโจ้
สวัสดี
ครับ
มากครับ
ครับสวัสดี
ผมสวัสดีครับสวัสดี
ผม
ครับ
ป่าแจ๊บด้วยครับสวัสดีพี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อ้าว
ครับสวัสดีทุกคนครับ
อ้าวแดกต่อทีฮะอ้าวมาเฮ้ยเอาท้องท้องอร่อยท้องอร่อย
ฮะ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก